เปสบายใจ
อ๋อ
บอกถ้าเมื่อวานเขาไม่ยกเลิกสักบานเบลอเธอ
<laughs> บ้านเขาหรือบานเราล่ะ
บานเราอะดิ
บานเราดิ
ออส
ต่อเข้าไปได้
คุณออส
ครับ
อยากจะนอนเหมือนเขาไหมเล่า
ทำไมล่ะ
ก็จะให้ไปนอน
เนาะพักผ่อนเลยแก
วันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อวานก็ไปเล่นตรงนั้นหลายงีบเหมือนกัน
นั่นน่ะจะหนีไปถึงว่าหายไปไหนโชคสมันครับรอยลำเลยครับโชคสมัน เรือดังเรือดีครับจากจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
ครับก็ฝากไปถึงพี่เนครับ
ครับ
ถ้าวันนี้ยังไงโทรมาได้นะออสยังพักอีกคืนนึงครับ
พี่เนมาพาไปไหนก็ได้ใช่ไหม
วันนี้จะพาไปไหนก็ได้เมื่อคืนไม่กล้าไป
นั่น
ก็
แอบมาอยู่แถวพิมายอยู่เรื่อย
ไปยังโชคสมัติพจน์ปลากระชังเพชรพิมายพรพระใส
ครับ
เจ้าแม่ประดู่ทองพญาชาละวันสิงห์ลีโอ แล้วก็จะตามไปด้วยเรือ20ฝีพายครับ
ครับเตรียมเลยเนาะ20ฝีพายเนาะ
เทพนิมิตเพชรนาวากเทพบุรพา
ครับในรอบรองแล้วใช่ไหมเนี่ยในรอบรองก็เสียผอ
ใช่
ครับ
แล้วก็ราชสีห์นิคมสร้างตนเองกับพินเฉลิมพร
นั่น
ครับพจน์ปลากระชังอยู่ไหนครับยกพายด้วยครับ
พจน์ปลากระชัง
ยังไม่เห็นเลย
น่าจะอยู่แถวๆโน้นแล้วล่ะพจน์ปลากระชัง ครับเพราะเมื่อวานทั้ง8ลำนั้นพายไป1เที่ยวแล้ว
ใช่
ครับ
ก็เรียนไปยังท่านผู้จัดการทีมแล้วก็พี่น้องฝีพาย วันนี้นะครับตั้งแต่คู่116ก็แล้วกัน จะไปจบเอา200คู่นะวันนี้นะ
ก็ลบไปอีก10กว่าคู่ใช่ไหม
ครับ ครับลบไป10กว่าคู่ครับผมหมด
ครับเอานะครับ
ฉะนั้นก็ด้วยความเป็นห่วงในเรื่องของเวลาเมื่อวานนี้
สำคัญเลยแล้วผอ
คณะกรรมการก็ต้องกราบขออภัยเพราะในเรื่องของแสงสว่าง
ครับผม
นะครับจึงต้องมาเลื่อนวันนี้ฉะนั้น เรือฝีพายผมเข้าใจและมั่นใจว่าทุกท่านผู้จัดการทีมคงมี สูจิบัตรเนาะ
ครับผมมีตารางการแข่งขันอยู่ครับเนาะ
ใช่ นะครับ
ก็เราก็ไม่ได้จะโหดจนเกินไปเห็นไหมเราพักเราเว้นช่วงให้นะครับก็ต้องเข้าใจแต่เราก็เห็นใจฝีพายที่อยากจะพายวันเดียวให้จบเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์นั้นก็ต้องเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือกับสนามนะครับ
ครับถ้าเกิดวันนี้มันมืดก่อนก็ไม่เป็นไรครับ
เอาอย่างไงดีอ่ะ
ก็เอาไว้พรุ่งนี้อีก 2-3 เที่ยว
โอ้เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอครับ พี่ออสอยู่นะอ๋อพี่ออสก็จะนอนนี่อยู่ต่อ
ใจหายนึกว่าเอาไว้ปีหน้า
ไว้ อันที่จริงก็ต้องไปปีหน้าแหละพอเนาะ
ครับ
เอา ตอนนี้พจน์น่าจะกลับลำแล้วมั้งอ่ะ
ใช่ไหมครับ
แดงๆนั่นน่ะ
โชคสมันนั้นใส่เสื้อสีเขียวครับอ๋อใช่พจน์ใช่พจน์ครับมาแล้วครับ
อยู่แดง
ครับพจน์นั้นโชคสมันนั้นเข้าอยู่แล้ว
โชคสมันนะเข้าไปรอแล้วครับ
โชคสมัตินี่แดงเนาะ
ครับ
พจน์นี่น้ำเงิน
เก่งมันยอมปิดอู่บอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะปิดอู่ทุกวันมันไม่อู่ส่วนตัวนะเป็นของตัวเองธุรกิจนะครับอู่แต่ว่าถ้า
ครับ
ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ปิดเลยนะแข่งเรือ
ครับเพราะว่าอีกอย่างก็กฎหมายของกระทรวงแรงงาน
น่าใช่ครับของกระทรวงแรงงานครับ
ใช่ต้องหยุดวันอาทิตย์และนักขัตฤกษ์
ครับที่ บ้าน
อันนี้อะไรอะไรที่พี่ออสที่เดินชูป้ายมา
ที่บ้านเนี่ยผมก็เปิดอู่ครับ
อู่อะไรอะ
เปิดอู่ซ่อมครับ นะแต่ถอดอย่างเดียวใส่ประกอบไม่ได้ครับ
ออกคำช่างลือแล้ว
อันนั้นเขาไม่ได้เรียกอ
เฮ้ย นี่ เคูรื่องวิทย์น้ำฮอนด้า5และ 5.5 แรง เราก็ว่าเราทำได้
เป็น
เออ
ทำไปวันนั้นมันทำไม่เสร็จ
เออ
แล้วก็ลุงขึ้นอีกว่าเอ๊ะไอ้หาน็อตตัวนี้อยู่ตรงไหนอยู่ ต้องใส่กระบุงไปหาช่าง
นั่น
ถ้าทำวันเดียวเสร็จเนี่ย
เสร็จจำน็อตได้
เราจะจำได้หมดว่าอยู่ตรงไหนแต่ถ้าข้ามคืนไปแล้วจำไม่ได้
เออเออ <laughs> ไอตัวนี้อยู่ตรงไหน
ครับเอาขึ้นแล้วยังไงก็ฝากพี่น้องชาวเรือด้วยความเป็นห่วงในเรื่องของเวลา
ครับ
ครับชาบอ
นะครับยังไงแล้วก็
อย่าตามกันเยอะครับอย่าตามเยอะแบบเมื่อวานแต่ตอนนี้ก็ยังตามนะครับ
ครับ วันนี้ประมาณสัก
ตอนนี้ก็ตามอยู่ประมาณครึ่งค่อนชั่วโมงแล้วครับ
ครับประมาณนั้น
ครึ่ง ประมาณครึ่ง
นะ
นะครับ
ชั่วโมง
ตอนนี้ก็ตามไปประมาณ40 นาทีแล้วครับ
ใช่ อย่าให้เวลามันหนีไปนานครับ
ในการ ครับในการ
ครับ
ครับ
จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ของอำเภอพิมาย นะครับในแต่ละปีก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่ง จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลในอำเภอพิมาย นะครับต้องขอบคุณไปยังท่านนายกคณะสมาชิก สภาแต่ละท้องถิ่นที่สนับสนุน นะครับให้รักษาประเพณีอันดีงามและยาวนานของชาวอำเภอพิมายณลำน้ำจักราชนะครับซึ่งถือว่าเป็นสนามน้ำนิ่ง
ครับ
โอ้ที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะพอครับเพราะถ้าเราไปมาในสนามเนี่ยจะตรงนิ่งเลยครับ
เนาะ ใช่เนาะ ครับผม ครับหลายท่านถามว่าจะแข่งได้4ลำหรือ6ลำได้ไหมผมว่าน่าจะได้
ได้ครับผมมาเต็มยังได้เลยพอ
มาเต็มยังได้เลยนะครับ
ครับ เพราะว่าร่องน้ำเนี่ยไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบเลยครับ
ใช่เลยครับ
ครับอยู่ที่พละกำลังและฝีมือของฝีพายเรือเนาะ
ครับ
เมื่อวานก็ได้คุยกับท่านนายกกับ
ครับ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ว่าสนามแห่งนี้รักษาระดับน้ำได้นะครับที่ลำตลาดนี่บริเวณ
ใช่แล้ว
แล้ว
ใต้ที่ใต้สะพานเนี่ย
แล้ว แล้วอีตอนน้ำเยอะๆไหมไม่รักษาไว้ปล่อยมันไปทำไมอ่ะ
ตอนนั้น ระบบธรรมชาติถ้าน้ำน้อย
อีนั้นยังไม่อยากเอาไว้
อย่างนี้ท่านจะเห็นว่าตรงสะพานที่เรามองเห็นไกลๆนู้นน่ะ
ครับ
จะมีประตูปิดเปิดระดับน้ำจะต่างกันอยู่ประมาณเมตรครึ่ง
ทางเรานี่จะสูงกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อทางโน้นต่ำกว่าเราแล้ว
ครับแล้วก็ทางด้านหลังเรานี่อีก
ด้านหลังเราอีกตรงโรงเรียนพี่ไม้เนาะ
นะครับก็ระดับน้ำจะต่างกันอยู่ประมาณเมตรเศษ
ครับ ครับผม ก็ถือว่าคุ้ม
ฝายเขาเรียกฝายน้ำ
ครับคุ้มค่าเลยเนาะพออย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ
ถือว่าเรามีน้ำใช้ตลอดถึงทั้งปีดีกว่าว่ากันเถอะ
ใช่ น่าชื่นชมเมืองพิมายเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว
ใช่ ครับ
นะครับออก
ออก มาแล้วจ้า
ว่าแล้วเที่ยวนี้55ใบพายครับไอ้หนุ่มหน้ามนจากอุบลราชธานีอยู่ร่องน้ำแดงในนามว่าโชคสมัติครับดูที่ว่าโชคสมัติอยู่ร่องน้ำแดงเหลือดังเหลือดีจากอุบลราชธานีเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองหนองคายเรือลุ่มแม่น้ำโขงครับในนามว่าพจน์ปากระชังครับดูที่ว่าพจน์ปากระชังดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อมาจากตำบลเมืองหมีครับดูที่ว่าเที่ยวนี้ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดในพายหนีได้หรือไม่ได
เอาละค้รับเดี๋ยวจะรู้ว่าพดมากระชังจะหนีได้จริงหรือไม่เพราะเมืองหมีนั้นไม่ธรรมดาแล้วเปิดเต็มที่แล้วขนาดเดียวกันโชคละมันโชคละมันบอกว่าเมื่อวานก็เขียววันนี้ก็เขียวไม่รู้ว่ากี่เขียวกี่เขียวเอาแล้วเว้ยโชคละมันโชคละมันฮึดสู้แล้วโชคละมันฮึดสู้แล้วจำพวนจำพวนตามกันมาตามกันมาแต่พดนั้นยังคงช่วงยาวสาวดึกช่วงยาวสาวดึกเริ่มจะหนีกันมานิดหน่อยประมาณ2โขนประมาณ2โขนโชคละมันบอกว่าแค่นี้โขนยังแค่นี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตะกบทันเดี๋ยวตะขบทันเว้ย
เอาเลยเว้ยพดปากกระถังนั้นฉายาพดปากกระถังพดไม่มีหมดคือพดพาปากกระถังพายแรงแซงหนีมาโชคสมันวันนี้ยังพายตามอยู่โชคสมันวันนี้ยังพายตามอยู่และแล้วพดปากกระถังได้ท่าได้ทีก็พายแรงพายแรงแซงหนีมาแล้วจ้า
หนีแล้วครับหนีมาครับเรือดังเรือจากจังหวัดหนองคายครับเริ่มจะหนีในน้ำพดกระจากระจังพดปากกระจังพดปากกระจังยังหนีอยู่วาระโชคสมันก็เคาะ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 ก็กอดแล้วกอดได้แซงได้หรือไม่ได
ว่าแล้วก้อดได้แสงได้หรือไม่ได้นายเที่ยวนี้พดผากระชังนั่งยิ้มอยู่หน้าจออยู่หนองคายว่าแล้วโชคสมัติโชคสมัติไม่ย่นไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยฝับมาบอกว่าสู้หน่อยสู้หน่อยพดผากระชังพดผากระชังเคาะแล้วก็วางพายปล่อยให้เรือไหล ไหล
ไหล
ไหลเข้าเส้น
ไหล เส้นชัย
ชัย ผลการแข่งขันเรือในเที่ยวนี้ผู้ชนะคือเรือพดปลากระชังร่องน้ำน้ำเงินพดปลากระชังร่องน้ำน้ำเงิน